ซิมึงต้องเป็นอะไรเหรอ
แซ่บบ่ แซ่บตักใส่จ้า
กราบสวัสดีตอนบายบายพี่น้องจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาทเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็คือ
บ่ายสองโมง
ยังบ่ทันได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย
อีหยัง
ให้ลูกชายตำมักเล่นแจ่วมักเล่นพี่น้อง
ลูกชายใช้แม่ตามลูกตา
จ้า เนาะยังบ่ทันได้กินข้องกินข้าวพี่น้องเอ้ย ซีมึงแล้ว
ชิมมั้ง
เออนี่ก็กินเลยเฮ้ย
ใช้ปิ้งมากูนะ
บุดเลย
กินเบิดแล้ว
นักบินเลิกกิน
กูก็ว่าจะปั้นอยู่
งานกินตอนนี้
<laughs> ดีป่าเอามากินแล้วตำมักทั่วนั่น
ไม่ใช่
ดีมักทั่วนี่เออสุกแล้ว
มักบินกินเด้อี่
พี่น้องจ๋าเน ยป่า
นี่มันมาตั้งอยู่ลุ่มดิ
เอากะฮักกะโถออกนึงนี่
ก็กระดาษตั้งอยู่ลุ่ม
เชื่อเอาพี่พี่พี่ต้องเห็นต่อ
มันจำกินเผ็ดไม่ได้
กระตุ
บ่ต้อง
ย
ต้องเพชร เอิ้นหาเด้อ บิน
ฮะ
ออกให้ไหนออกไปเอาหน่อยนะ
กระตุย
ประตูย
อืม
เอาเลยไอ้ตุย
เออเสียไรเสียไร
เจ้า
ซิมกันเด้อเฮ้ยนะ
เอาไปใช้
ให้ลูกชายตำมักทั่วให้กินพี่น้องจ้า
จ้า
สบายดีจ้าฮะ
อ่ะ
เสียไรแซ่บหลาย
ไอเอิญอา
เออ
เอ้ยอาด
เอิ้นแม่
เอ้ยอาด
ป่าจ้าพี่น้องเนี่ยปลาใหญ่ตัวเดียวสองตัวได้สองตัว
โอ้ข้าวก็จำนี่ แขกมาเต็มบ้านเต็มเพื่อนกาให้หมูกินน้อยก็ดอก
เอาดิ เขาลงตุย
สิได้ขึ้นไปอีกอยู่
เขาลงตุยกองใหญ่นี่
เออเล่ามาบ่ น้องสิได้ขึ้นอีกอยู่ซะ
เอาอันนั้นกันลูก เรากินก็เมโล่งแล้ว
อืม
กับลูกชาย
อืมกับลูกชายลาว สุหาน่ะยิงแขวเจ้าหน้าที่ขึ้นไปเอา
บ่ห้องเองก็มีเด้อ
ยังอยู่บ่มันบ่พอดอกมันบ่พอดอก
บ่พ่อบอก
ให้ลูกชายตำหมักทั่วพี่น้องเอ้ย นี่เอาตัวล่างแล้วนี่
หักก่อนเออต่ำก่อนเนาะ
เออ
จำมันละกอเด้อ
<laughs> ได้อืม
ข้าว
มันยังเอื่อยยิ่งเขาอ่ะ
อืมเพิ่นหิวข้าวพี่น้องเอ้ยแต่กะบาปเนาะอีน้อยมาเฮือนหมู่เฮือนคู่ก็ได้พวกเราบ่พากินข้าวจนว่าได้จกกินข้าวดีดอก โพดโพ
จำเจ้า
ตำอืมจ้ำแจ่ว
นี่
อืมน่ะ
มันยังกินบ่ได้
เจ้าของ น้องเขาบอกแล้วกินโลด
เจ้าของบอก
เออเจ้าของแต่ว่าเฮ้ย
นี่ยังอยู่บ้าง
อืม หมายความว่าแนวใดบิน
แม่นบอก
<laughs>
โพบอก
อะบ่อืมเต็มปากบ่เฮ้ย
เอา เห็นว่าโอเคว่าหญ้า
อืมเออ
บ่หญ้าบ่มีหญ้าก็สิได้โพบ่เนาะ
อืม โอ้ยขาดให้กูนะแม่อือ <laughs> เบิ่งเอาเด้อพ่อใหญ่แพงเอ้ยอืม
ไอ เสือข้างนั้นนั่นน้อยๆนี่
เจ้าเบิ่งบ่อนเกาะอยู่เทิงนี่แน่เจ้าว่าเกาะอิหยัง
ก็ซื้อต่อ
เออ
มันนั่นแหละ
ขอโทษจ้ะ
รับรอง มันนะ
<laughs> ลง ส่วนแม่นางตุ้ยๆกับคำพันธ์เนาะเบียร์บ่าวตอมก็คือไปอั่นกวาหอยพี่น้องเพราะว่าซุเพิ่นลงไปงมก็บ่ค่อยได้หลายปานใดดอกได้สิน้อย
มีในป่าบ่ถึกหมอ
ตอนนี้ก็หิวข้าวแล้วแต่ยังบ่ทันได้กินเบ็ดไปเบิ่งน้ำปลานะเบ็ดไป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 แล้วบ่ลูกอืมเนาะสำหรับ เอฟ ซี เพิ่นว่าเออคือบ่ไปจอบเอื้อยซีไปคู่มื้อบาดไปคู่มื้อจ้าแต่ว่ามื้อนี้นะเอื้อยซีเลาไปเขมราฐเนาะไปกวดมีแต่มื้ออื่นหมู่เราจั่งสิบุกขยงกันไปอืมนะพี่น้องนะโอเคเนาะ
ไปไปไทย บุกขยงกันฝนบ่ตก
เฮาบ่ได้ไปก็เฮาก็แชตคู่มื้อนั่นแหละจ้าพี่น้องแต่เฮาบ่ได้เว้าบ่ได้บอกซื่อๆเฮาบ่ได้ออกสื่อลางเทื่อเฮาก็บ่ได้ถ่ายบ่ได้อิหยังไปอยู่แต่ว่าบ่ได้ถ่ายเออ
ห้ามบ่ได้ออกสื่อ อ้าวกูก็สิหายมึง
ว่า
กูเจ็บนิ้วกูกูไปโรงพยาบาลมึงบ่ไปจอบกูกูสิหายมึง
อืม ฉันมาจ้ะฉันมาเธอฉันมีหลักฐานนะจ๊ะเธอสิมาหาว่าว่าฉันบ่มีเออ
บ่ มึงบ่ได้มาจอบกูกูสิหายมึง
ไป เออ
มึงบ่ได้มีหลักฐานตอนนั้นมึงบ่ได้ถ่ายคลิป
เจ้าชิเบา
เออนอนน้ำ
แต่สติงเจ้ายังไม่ได้ไปจอบของคอย
น่า
ผู้ว่าเลยปาดใส่ติ้ง
นั่น
<laughs> เจ้าปาดใส่
ฮะ
อยู่สวรรค์
น้ำ แน่เออ
แล้วค่อยกระลงมาบ้านคอย
น่าเฮาบ่ได้มีคงมีข้าวอืม
อย่ามา
อืม <laughs> เออเธอสิมาเออได้สบงสบายเนาะเฮ้ยอืม
ไปจอบกูมึงน่ะ
ถ้าอืมถ้าเก๋
เออ
วันนี้ฉันนอนกินนะจ๊ะ
น้อย วันนี้ นางวันนี้เพิ่นนอนกิน
เธอมีเด็กๆเยอะแยะไง
ใครแต่ว่าลูกชายกาเนาะรู้จักความอืม
แล้วหมู่ก็ลืม
ได้ อืม
ไปจอบหมู่
เนาะเฮ้ยโพดโพว่าหมู่ก็ได้
วันนี้เรามาเป็นคนทุกลืม
อืมคนที่ถูกลืมได้อืมอ่ะสักกะไปเลยเด้อเทื่อหนึ่งวังหนึ่งหาล่าสุดน่ะสักกะไป
ไปใช่
เอาก็ไปจอบเธอฉันไปก่อนหมู่
แม่นบ่กูก็ลืมซะ
อือ น่ะ
น่าดิ
ตอนเธอกินกันข้าวผัดน่ะ
เออ
เออ
บ่นะมึงบ่ได้จอบกู
น้ำ
มึงน่ะ
ฉันไปหรือบ่ไปน้ำเธอพูด
ลืมหมู่ลืมคู่
ไป
บ่
นั่น
บ่ได้ไปกูอยากตายกะบ่ได้ไปจอบกู
ได้ <laughs> พากันเถียงกันพี่น้อง
บัดกูอยากตายนะนะ
เออ
อืม
ทำไมใช่ไหม
ที่มันแหละหอดเฮือดปั๊บโลด
เออ
อิหยังก็ได้
คันแนวกินเด้
หืม
คันแนวกินเด้
โอ้พระเจ้า
ไว
หัวน้อย
เออ <laughs> ได้พี่น้องซุ่มแซวแซวกันเล่นๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งเพื่อความบันเทิงจ้า
หัวเล็ดแกบดี
ว่าเล่นแกะบลีได้นี่นะชูมันมีพิรุธหน้าตามันว่าจริงจังเด้อพี่น้อง <laughs> เออตัวอยากกินข้าวลี
ก็หิวข้าว
อืม พี่น้องเอ้ยว่าพ้นสิตกจ้า
บ่โต
น้ำตาล
บ่ตก
น้ำตาลเลยมีได้
มีได้เขามีดาวลงมาบ่เซอร์กะยา
ไม่ใช่ไปยัง
เข้มได้
เอาจะสิว่ามันเค็มเออ
แม่เสียงไง
ได้อยู่อันแดนได้อยู่
เสียงลงไหม
กูสิกินเบิดตัวโตนึงเลยเหรอ
อืมเสียเบิ่งมุมกว้าง
โอ้ my god
ไกลๆพี่น้องจ้า
เนี่ย
เข้ม
เข้ม อะไรนี่
ไม่ได้น้ำตาล
โอ้ยลืมบอกว่าปลาแดกผ้าเหลือง
เข้มหมด
อืม
เมื่อแล้ว
บรรยากาศพี่น้องอยู่ที่ห่มต้นแต่จ้ากะสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เนาะสำหรับ ฝนฟ้าอากาศก็คืออย่างที่เห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยมีแต่มืดอื้อคือจ้าว่าฝนสิตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มื้อนี้นะ เมเจลีบันเทิงศิลป์ สงสัยสิไปตกบนอื่นพุ่นละพี่น้องเอ้ย เนี่ยเนาะพี่น้องอู้ยบรรยากาศคือได้แห้งพี่น้องจ้า บรรยากาศได้เลย
จอกเองก็อยู่ใส่
จอกอันจอกไม่ใหญ่อันนี้พุ่นเฮ้ยไปเอาตัวอันนี้นี่ เป็นได้ลูก
ตัวใด
เป็นอะไรเหรอ
เอาตัวใด
เข้ม
เข้มเอาตัวใด จอกมึงบ่อน
บอ
อืม
มาตั้งขี้ดินซื่อๆไปล้างเนี่ย อัน
เข้ม
เอาไปเลยเถอะ
เอามักทั่วไทยตัวเบิดแล้ว
เบิดละ เบิดละ
เอาไว้นี่เชื่อมั้ย
เออเออมักเล่นจะบ่ใช่บ่
มักเล่นบ่ได้ใช่บ่เฉย
เสื้อสีน้อยบ่
เฉยเนาะ
เออเสื้อโลด โอ้ยถึงแจวเขาเบิดแล้ว โพดโพนะหุย
เล่นน้ำก็ได้
อืม
ให้มันเบิดตุกลงมันอยู่ไกลโรงงาน
บีนปลาลูก
มันอยู่ไกลโรงงานอยู่
อืม
เล่นมันเบิดตุกนี่เด้อ
เจ้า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 
บินบ้านเล่น
มันสิลอยไปแล้วบ่บินป่านั่นบิน มันมีพายอยู่
ใส่ทัน
อ่ะมาเบิ่งพี่น้อง คือว่าเอาลงมาลายอยู่ในมักทั่วนะยังยังสำนีบ่
หนูกินมัน
หนูกินเบิด อ๋อที่ถูกใส่หนูตัวใหญ่
โอเค
เมืองขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ล้างมือดอกจ้าเอาหมายความว่าแนวใด อืม
อะโกยเฮ้ยเอ้ย
พอกไต พอกไตพี่น้องจะได้ก็พอกไตจ้าลูกชายต่ำ ตา
ลดลงลดลงแล้วมันบ่ตกฝนน่ะ
เนาะ
เอาเลยสด
เหลือเก้าสิบละ
เอาเด่นใจจอนนะใจอันนั้นจานนั้น
กินเลยเนาะ
เคยตก
บ้าจานนั้นจานน้อยนั้น เออ
อีเทน
ใส่โลดเออโป่งพื้นกะยาโป่งโลดเฮากินคือเก่า
เอ้ยยุ่นยุ่นจับหมกทั่วให้กิน
เออมื้อวานนี่มันก็ตำบักหุ่ง
เออ
อืมมาแล้วก็ยังว่า อืม แซ่บๆจ้ะนนจ้ะ
โอ้ปากกินบ่
อืม
มีข่าวดิ
อืม กินพอหิวพออัน หากินฮอดพี่น้องเอ้ย
ปากหัวโขกคนลี
มีตำบักถั่วแล้วก็แจ่วมักเล่นเนาะแล้วก็ ปลาขี้เหือนบาท
ปากขี้เหือน
สุมไผใส่อีน้อยสุมไผใส่
เอาขึ้นมาได้คือบ่ใส่เกลืออันนี้นะ มันเขาว่าได้ได
เขาเขาพริกเขาใส่แต่ทั้งลุ่มบ่
มันบ่ได้ใส่หยังนะ
หมายความว่าแนวใด
ใช่นะ
มันสิใส่นะ
อืม
ปลานิลน่ะมันสุกแล้ว
ปลานิลน่ะมันสุกแล้วจนมันแห้งอันซุ่มน่ะก็สุกแล้วนี่นั่นหรือว่ายังตาเปียกบ่
บ่บ่บ่มันลื่นอยู่กันสิว่าสุก
ออกโลดปลานิลนะ
มันสิอยากมันลื่นได้
ปีกสำนันละพออยู่หน่อย
นี่อันนี้เอาออกบ่ ถ้าสิกินกระดกกระเดียบบ่
อืมเออบ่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 กระเทือนได้เอาใส่โลด นะจ๊ะเออมืดฟ้ามืด
เอ้ย
ฝนพี่น้องเอ้ย
อันหลอกมึงนำเรียบเทียบ
<laughs> ขี้เถ้าเด้อเออขี้เถ้าเอ้ยกลัวออกแน่อืม
ใช่นะผมกีตาร์เอ้ยอีหยังอันนี้นะ
โอ้ยผักเทียมกูลืม
เสียวไม่ยัง
ฉันว่าสิมาตำสุแจ่มบักเล่นฉันแหก
บ่มี
แล้วแหละ
ใช่เจ้ามักลิน
เออวันชินบอกมือนี่
หรอบ่แม่น
แม่น
ไม่ใช่
แปด
ตีกองแรง
ตีกลองแรงตรงนี้
หรอ
สินน้อยมันสินใหญ่สินแปด
ฮะ เออมันชินได้
เอาเหรอ วันศีลน่ะ
แปดคำมือนี้นั่น
เจ้าพ่อเขาเจ้าพ่อเขาจังสั่งดอกไม้อีกมื้อเช้านี่สองโล
น่ะฉันคือมาลงน้องซะ
อะ
บอสินน้อยมันเป็นสินใหญ่
ชิ้นน้อย
มีชิ้นน้อยชิ้นใหญ่บ่
อืม
เบิ่งนะพี่น้องจ๋าแห้งแล้งเสียเหลือเกินพู
ลง
กันสินใหญ่นะเออแมนอยู่
อย่างแรกยังได้กันมาอาจมันมีเงินนี่อาจจกน้องนี่มัน
ถ้าแม่นมีเงินน่ะพี่น้องเอ้ยอยาก
มาก บ่ต้องบ่
อยู่พี่แล้วก็เนาะ
บ่ต้องเอามันเลิกเด้อเฮ้ยเอาแต่เพียงอึกพอ
เพราะว่ากินยาก
มันกินยากครับมันเลิกนะ
เนาะ
เพราะว่าน้องตัวมันกว้างอยู่แล้ว
อืมกว้างอยู่เรื่องกว้างนั่นก็ได้
หรือว่าตัวสีโจกมันนี่มันเลิก
บ่กันน่ะ
และทุ่ม
ถ้ามีเงินน่ะก็อยากถมบ่ให้น้ำลงมาอยากขังไว้อยู่นี่
คือ
แล้วก็อ้อมรั้วตึ๊บปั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 ๊บเรียบร้อยฉันบ่อยากให้น้ำลงมา
สายหินมันมาหอดใช้
โอ้ยข้าวเด้
เขาเดี๋ยวเบิดตัวได้ซุกไหมไง
ปานนี้
ปานนี้น่ะซุกเลย
จิบเบียร์เบาๆจ้ะอืม
หรอ
เนาะป๊าดโถใส่สโลงสโลงจิบ
อันนี้ซุกเหรอ
ตัวมันใหม่
เบียร์
เฮ้ย
พี่น้องเอ้ย
แต่ละอย่างมันบ่สุกเด้
อืมเรียบหรูดูแพงไฮแฟชั่น
ที่ทุกนะครับ
อันเรื่องทาง
นนมาแต่นี่
หน่วยมักแต้นั้นเอาเข้าพื้นเตานั่น
เย่
ยังบ่ได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยวันนี้ยังไม่ได้กินเลย
กระเทียม
เนาะจิบเบียร์ว่าซั่นฮะ
กระเทียมนะโมกเฮ็ดหยัง
โอ้กันว่าสิตำใส่อันมักเล่นผัดก็ลืม
อืม
อืม
กันไม่ได้หมายเลยกันเยอะที่โดนแป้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 น
จ้า
มึงลองปาดขึ้นมันอันนี้
จ้า น่ะ
บ่ปาดผมขึ้นดูที่เปิดเปิดจักหน่อยมันบ่คือ
มันบ่คือมันว่าบ่
บ่แล้วก็มักนำทรงผมมันนี่แล้ว
อืมแบบว่ามันได้ซิด
อืมถ้ามันตัดออกสั้นน่ะมันคือคนแน่ฮะ
อืม
เนี่ย
ข้อยว่าอ่าทรงอันลากไส้น่ะคือกว่า
อืม
ช่วงแบบนี้ค่ะมันตัดขึ้นมันสั้นอย่าไป
พี่น้องเอ้ย
เออมัน
ปัดมันนะมันตั้งนะมันคือคนนั่นน่ะจะยัง
ให้มันสิขึ้นๆจักหน่อยอันนี้มันยาวโพด
ตัดแล้วสกินเฮดหม้อเนาะจนจะใช่ยังหรอ
มันเป็นเปอ
ไปตัดออกอีกมันยาวโพด
ตัดแล้วนี่นั่นเขาตัดแล้วนี่อันผู้มันยาวโพดน่ะนี่
อู้ อันนี้
จอดคือมันแปดหูแล้วก็ทางเทิง
อืม
บิน
นะกายมันสั้นแล้วมันก็เป็นตาเบิ้งคน
เพราะว่าเจ้าอัน เกียนให้มันซ้ำกันเลยซะ
แบบจินตลาบ่
จิตราไปเลย
เด็กดีเจนุ้ย
เนาะ
จากนั้นมันก็ตา
อืม
จะมีจ้ะ
เล่แค่นั้นนี่นะ
บักอันนี้จะตัดส่งกบเบิ่งอยู่จริง
บ่ผมมันหลาย ผมมันอัน
ผมมันลายมันผัดตัดเอาน้อยเดียวหนึ่ง
เออมัน ได้พี่น้องเอ้ยพากันเว้า
นะ เบิ่งไปเบิ่งมาเนี่ยจะคืออันจิตราอยู่เลยเนาะ
อืม อีกแล้วบ่
เออตัดให้มันชี้เขียนเนี่ย
น่ะคันเชยขึ้นมันก็คือเบียน
อ้าวก็อีบิ
เออมาตีลูกชายเลยเด้อพี่น้องบัดนี้ฮะ
นี่บ่ ก็อีบิ
น่ะ อีกแล้วบ่
หึ
โหมันก็อีดี
ไผ
เว้ยไม่ได้แม่เด้
ไผ
บ่เลิศอะ
กูว่าน้อย
คือว่าน้อย เป็นอะไร
เห็นชม
ผู้
ๆชุดกินชุดกินดิ
อืม
จะเบิดก้อนนะส่ง
เข็ม
เข้มอะไรหรอโอ้
<chuckles>
ต่ำเลยจักยังมาแซง
ผ้าเหลืองเฮ้ยลืมบอกว่าผ้าเหลืองผ้าแดงน่ะบ่มี ซื้อเอาเด้อผ้าเหลืองสิบห้าบาท
อยู่ไส
ฮั่นเวียด
อ่านเบีย
อืม
มันสู้กันดีแต่อัน
สุกแล้ว สุกแล้วเอาไปกิ
มันท้องเบิดอายุบ่
น
น้ำมันคือป่าบ่สุกนี่เนาะ
มันสุกแล้วจนมันแห้งเพราะว่าไผ่มันบ่แห้งแล้วมันอันอันน่ะ
โอ้
ปลาปลาไม่ได้สเก็ตมันสุกไว้เด้ เอาบ่
อืมเอาโลดเฮ้ยมันอยากเลยเด้เฮ็ดอะไรซะ
อืมผิวขาวเลยเด้
จับสองลูก
ว่ามันสิถ่ายเครื่องกินมันหมดก่อน
อืม
เร็วๆได้ไหมเนี่ยไม่ใช่กินตำตำแซ่บ
ตัวนี้สุกแล้วบ่อีกแล้ว ยังบ่สุกเลยตอนนี้นะ
ปลานิลน่ะ
เอามาใช้พี่
ป่ามีจุกอย่าพาอยู่ตะก็จังจะไปตำ
อืม อยากกินข้าวเฮ้ย ไปเฮ้ยเอาย่างไว้แล้วก็ไปกินบัดนี้
ข่อยหิวข้าวไม่ง่ายหิวข้าว
อืม ไปจ้ะ
มานะมา
เอาไปนั่ง
กินได้
อืม ไฟแห้งอยู่ไหน ล่าสุดย่างข้าวพี่น้อง มันเป็นอะไร
มาบ้านนี้มีแต่หมด
หมดพี่น้องเอ้ยหมดเดียดหมดดำ
หมดดำหมดเดียดนั่นแหละ
เออ
ก็ก็ก็ครบคำกา
มันใหม่แล้วมันใหม่แล้วข้าวตัวนั้น
มันใหม่โลด
พริกโลด
ข้าวจี
ปิ้งข้าวพี่น้องเอ้ยหมดขึ้นติบข้าวจ้าหอยไว้เพราะว่าหมดมาขึ้น
ข้าวจี
อืม
บ่อยากเอามาเฮือนน้ำได
มาพี่น้องไปหากิน เนาะ
บ่อยากเอามาเฮือนน้ำ
อืม มาจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวจ้า เอาล่ะพี่น้องเอ้ยก็เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ เสียงก็บ่อยากมีแหละติดตามคลิปหน้าจากช่องบ่าวเอื้อกันแล้วกันพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า